สวัสดีครับ วันนี้พามาชม ดอกทุเรียนนะครับ ที่กำลังบานนะครับ เพิ่งเริ่มบานนะครับ เป็นสายพันธุ์หมอนทอง ก็เป็นทุเรียนที่ไม่ได้โฉบสารไม่ได้ทำสารนะครับ เพียงแค่ คุมน้ำเท่านั้นเองนะครับ ก็วันนี้เป็น วันที่2นะครับที่ทยอยเริ่มบาน ก็เจอฝนไป นะครับเมื่อตอนกลางวัน แต่โชคดีที่ไม่หนักนะครับ ก็ถ้าหากว่าติดก็พอดีต้นนะครับ แต่มันก็ไม่ได้เป็นทุกกิ่งนะครับ ความสุขของคนทำสวนครับก็ประมาณนี้ครับ นะดอกมา ก็ถือว่า มีความสุขแล้วนะครับ ต่อไปก็ลุ้นเรื่องราวของ การติดนะครับ โอเคครับ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม
ข้างนอกปลั๊กสอง